พระสมุห์สรพงษ์ สุทธสัทโธ ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และพุทธบริษัทสี่ทั่วโลก ลงพื้นที่ชุมชนที่ สิบ เนิน เอฟ เอ็ม ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เพื่อนำถุงยังชีพไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน สามร้อย ชุด เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งคณะทีมงานได้ลงพื้นที่ช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว เนื่องจากประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภัยน้ำท่วมในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา และการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากนายกิตพร โชติสุวรรณ นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมคณะ ได้ประสานงานและลงพื้นที่ร่วมกัน ซึ่งชุมชนที่ สิบ หรือบริเวณเนิน เอฟ เอ็ม แห่งนี้ เป็นจุดพื้นที่ต่ำ มีระดับน้ำท่วมสูงเกินกว่า หนึ่ง เมตร ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านถูกน้ำท่วมเสียหาย เพราะส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียว และชาวบ้านเก็บของไม่ทัน จึงได้รับความเดือดร้อนมาก ทั้งขาดอาหารและน้ำดื่ม สถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ในครั้งนี้เมื่อคณะทีมงานได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านถึงที่ ชาวบ้านต่างรู้สึกดีใจ และขอบคุณวัดพระธรรมกาย คณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตร ที่ได้มาให้กำลังใจในครั้งนี้ สำหรับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และพุทธบริษัทสี่ ต่างมีความห่วงใย และปรารถนาจะให้ทุกคน ทุกครอบครัว ทุกพื้นที่ ที่ประสบภัย ได้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ และเมื่อทราบข่าวว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะอยู่มุมใดของโลกก็จะตาม และรีบมอบหมาย ส่งตัวแทนไปให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างตลอดต่อเนื่อง ซึ่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้มีรอยยิ้ม มีกำลังใจ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ถือเป็นการแบ่งปันให้สังคมเกิดสันติสุขค่ะ ในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของนายกิตพร โชติสุวรรณ นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมคณะกัลยาณมิตรผู้แทนจากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ซึ่งได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพในครั้งนี้ โดยได้ขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย ที่ได้ส่งถุงยังชีพมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัย โดยไม่เคยทอดทิ้งในยามที่เดือดร้อนค่ะ
ครับในวันนี้นะครับ ทางวัดพระธรรมกายนะครับ ได้นำถุงยังชีพนะครับ มามอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับในคืนวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ที่ในชุมชนที่ สิบ นะครับ ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนน่าเห็นใจนะครับ ในจุดนี้นะครับ ทางผมนะครับนายกเทศมนตรีเมืองจันทร์นะครับ ได้พูดคุยปรึกษากับทาง เทวิกานะครับ ว่าเราอยากจะมามอบให้ถึงมือของผู้เดือดร้อนจริงๆ ให้ถึงมือทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ ในเขตพื้นที่ในบริเวณ เอฟ เอ็ม นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกนะครับทุกคนก็อิ่มเอิบตื้นตันใจนะครับ กับบุญในครั้งนี้นะครับ ที่ถึงมือผู้ที่รับความเดือดร้อนทุกครอบครัวทุกหลังในบริเวณนี้นะครับ ทุกคนมีสายตาที่มีความยินดีปลาบปลื้มนะครับ ที่วัดวัดพระธรรมกายนะครับ และกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ มามอบให้ถึงที่ในครั้งนี้นะครับ
วันนี้เอามาห้าร้อยชุด แต่ว่ามาบริเวณนี้สามร้อยชุดค่ะ นะคะโอ้ชาวบ้านแบบว่า ชาวบ้านแบบมีดีใจกันมากเลยอ่ะเนี่ยข้าวของแต่ละบ้านออกมาแบบเสียหายหมดเลย นะคะ ได้บุญกันเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยใครที่ร่วมบุญกับวัดพระธรรมกายมานะคะ ให้ปลื้มนะคะว่าปัจจัยของท่านที่ร่วมมานะคะ ได้เอามาใช้แบบว่าโอ้โหในยามทุกข์ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอานิสงส์นี้นะคะจะทำให้เราแม้แต่อยู่ใน ในสถานที่ที่มันลำบากนะคะ เราก็จะไม่ลำบากนะคะ เพราะว่าเราได้ผังนี้แล้วนะคะ
วันนี้ก็ทำการ ประสานงานกับ เทศบาลเมืองจันทบุรี
นายกบาท
นะฮะนายกบัสได้มาพามาเข้าในชุมชน
ถึงถึงตัวถึงใจเลย
ที่ น้ำท่วม ในวันที่ สิบสอง สิบสาม คือน้ำท่วมถึงอกเลยแล้วณตอนนี้ก็คือน้ำลดแล้วแต่ก็ยังมี
เดือดร้อนกันเยอะเลย
เดือดร้อนกันเยอะอยู่เลยก็เลยนายกให้ความเห็นว่าให้ลงพื้นที่มาแจกถึงพื้นที่เลย
อ่า
เราก็เลยถ้าเกิดไม่มีนายกบาสจากเทศบาลเมืองจันทบุรี เราก็ไม่มีโอกาสเข้าชุมชนด้านใน ทำให้ถึงมือของผู้ผู้ประสบอุทกภัยจริงๆนะฮะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ